คลิปนี้จะมาเมาท์มอย พร้อมทั้งนำภาพ edit มาให้เพื่อนๆได้ฉีดยากัน และก็บิ้วกันหนักมาก หลังจากที่น้องลิซ่าเดินทางมาถึงประเทศไทย และก็ตรงไปที่เกาะสมุยโดยมีรถของโรงแรมโฟร์ซีซั่นเกาะสมุยมารับน้องลิซ่า ซึ่งรอบนี้มีพี่อลิส manager ของน้องลิซ่าตามไปดูแลน้องลิซ่าด้วย บวกกับก่อนหน้านี้ช่างทำผมและก็ช่างแต่งหน้าก็อยู่ไทยกันน่าจะรอน้องลิซ่าแหละแอดว่า ตอนนี้ทุกคนคาดว่าไปรวมกันอยู่ที่เกาะสมุยนั่นเองค่ะ รอบนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนั่นก็คือบทของน้องลิซ่าว่าจะได้รับบทอะไรนะเพื่อนๆว่าน้องลิซ่าจะได้รับบทอะไรคะ อย่างข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ที่บอกว่าเป็นบทอินฟลูเอนเซอร์สาวก็เป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้แฟนๆซีรีส์ก็จิ้มบทให้น้องลิซ่าเพราะว่ารู้สึกว่าน้องลิซ่าเหมาะกับบทนี้ นั่นก็คือเป็นบทของคุณเจนนิเฟอร์คูลิดก็คือในเรื่องก็จะเป็นกลุ่มไฮโซ โดยคุณเจนนิเฟอร์คูลิดรับบทเป็นธัญญาในเรื่องสาวใหญ่ทายาทธุรกิจพันล้าน ผู้เปราะบางเรื่องความรักจากซีซั่นแรก และก็ได้กลับมาเล่นภาค 2 อีกครั้ง เป็นไงคะบทนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าของน้องลิซ่าก็จะออกมาใน part ตามอายุน้องนั่นเองแฟนๆซีรีส์เขาก็จิ้มมาว่าบทนี้เหมาะกับน้องลิซ่านะคะ ด้วยความปัง และเพื่อนๆนะคะอยากจะให้น้องลิซ่ารับบทเป็นอะไร นี่มาฉีดยากันต่อด้วยภาพ edit ภาพทำขึ้นของแฟนคลับ แค่ได้เห็นภาพนี้ก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศซัมเมอร์บรรยากาศเกาะสมุยจริงๆเนาะบรรยากาศทะเลบ้านเราจริงๆ ไม่ว่าจะได้รับบทอะไรการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งนี้ ในฐานะนักแสดงแอก็เชื่อว่าน้องลิซ่าทำได้ดีแน่นอนและก็แฟนคลับก็รอเป็นกำลังใจให้เต้าลิสนะ และนี่ก็คือการฉีดยาเท่านั้น และก็นำภาพ edit สวยๆ ภาพทำขึ้นภาพแก้ไข จากแฟนคลับที่เขามาฉีดยาให้ได้ชมกัน ตื่นเต้นแล้วล่ะว่าแต่ว่าจะได้รับบทอะไรนะลุ้นทุกวินาทีจริงๆค่ะ
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always